อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันอังคารที่ 8 มิถุนายนนะครับ พ.ศ. 2564 ขณะนี้ก็เป็นเวลา 8:20 น.นะครับ วันนี้ก็มาที่ เช้ามาก็มาที่สวนของผมอยู่ตรงเลียบทางด่วนเลย ถ้ามาจากพระราม 2ก็เลยโรงเรียน สวนกุหลาบ ธนบุรีมานะครับ ข้ามสะพานมาสะพานหนึ่งก็ข้ามสะพานคลองบางมดนะครับ แล้วก็จะมีเต็นท์รถพี่โอจอดอยู่เต็นท์รถพี่โออยู่ข้างหน้าก็เปิดไฟเลี้ยวเลยครับพอลงสะพานมาเปิดไฟเลี้ยวเลยเจอเต็นท์รถพี่โอจอดอยู่ข้างหน้าก็ พอเลยเต็นท์รถพี่โอก็เลี้ยวเข้ามาเลยครับ เข้ามาประมาณ50 เมตรก็ถึงสวนชวนชมบังโตแล้วนะครับ ก็ วันนี้เดี๋ยวเอาไม้ไซส์กระถาง11 นิ้วมานำเสนอเลยที่ลงเมื่อคืนไปลูกค้าบอกว่ามันเห็นไม่ชัดมันมองไม่รู้เรื่อง จะสั่งก็สั่งไม่ถูก ไม่รู้จะเอาต้นไหนดีเพราะว่า อะไรอ่ะมัน ผมถ่ายผมวาดไปเลยไงผมอย่างนี้ไปเลย ผมไม่ได้แบบ เจาะจงก็คือว่าใครจะมาเลือกที่สวนก็มาได้นะครับ ก็เนี่ยครับอยู่ข้างหน้าเนี่ย3ต้นพัน ต้นละ400 3ต้นพันมาที่สวนก็มีแถมอ่ะแล้วก็ไซส์กระถาง6 นิ้วก็7ต้น500นะครับ16ต้นพันนะมาที่สวนก็มีแถมนะครับ มาเลยมาเลยนะครับใครอยู่ใกล้ๆก็แวะมาคัดเลยครับ เอารถมาใส่เลยครับมีแถมมีแถม16ต้นพัน16ต้นพันก็มารับที่สวนก็แถม2ต้นเลยนะครับเอารถมาใส่เลยถุงถึงอะไรมันไม่ค่อยมีหรอกผมไม่รู้จะไปหาถุงไซส์ไหน แล้วก็7ต้น500ก็มารับที่สวนเนี่ยเอาใส่รถไปเลยก็แถมต้นหนึ่ง นะครับแล้วใครซื้อปริมาณเยอะๆมาคุยกันเลยมาเอา100 200 300ต้นนี้มาเอาไปเลยต้นไม้มีโอ้โห หลักพันหลัก 2,000 ต้นนะครับก็ใครที่จะมารับมาซื้อไปขายมาอะไรเข้ามาเลือกเลยครับเราก็จะให้ราคากัน ถ้าซื้อไปขายไม่คัดนะถ้าซื้อไปขายแบบ ผมให้20ต้นพันเลยเนี่ยเอารถมาใส่แต่ผมไม่เป็นคนคัดให้นะเพราะผมต้องมีคัดเล็กคัดใหญ่ให้คัดใหญ่หมดอย่างเดียวก็ไม่ไหวนะครับเนี่ยใครที่จะซื้อไปขายผมให้20ต้นพันเลยครับเอารถมาใส่เลยผมจะคัดให้ ครับก็คือจะคะกันไปอ่ะแบ่งกันนะก็คือกำไรผมไม่เยอะหรอกแต่ผมก็อยากให้ลูกค้าซื้อไปขายซื้อไปทำกำไรต่อซื้อไปอะไรกันเนี่ยมีเยอะมีเยอะมากเดี๋ยวจะลงอีกคลิปนึงนะเพราะว่ามันมีเยอะก็จะคัดหัวมาคัดที่แบบดอกบานมาขาย7ต้น500นะใครมารับที่สวนใครมาเลือกที่สวนก็จะแถมต้นหนึ่ง16ต้นพันใครมารับที่สวนก็แถม2ต้นนะครับนี่อยู่ตรงนี้เลยมาเลือกดูเอา11นิ้วมาก่อนละกัน นี่ สีชมพูตัวนี้เอ้ากล้องมันเตี้ยไปเงยขึ้นเลยอ่ะ นี่สีชมพูตัวนี้นะนี่เป็นลูกไม้สีชมพูตัวนี้เดี๋ยวปึ๊บนี่ชมพูจัดจัดจานเลยนี่ ขวดใหญ่ๆสวยๆนี่ต้นที่หนึ่งนะครับต้นที่หนึ่ง ครับต้นที่หนึ่งผมเขียนไว้นะใครชอบก็ทักทายมานี่ทั่วตรงองค์เอวดีนะครับต้นที่หนึ่ง สวยๆเลยนะครับสีสวยสีสวยนี่นะครับ ไปเลย ต้นที่สองมานี่ มาเด็ดเลยดีกว่ามันเยอะนี่ตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้เนี่ยผมจำชื่อไม่ได้เนี่ยใครที่รู้จักชื่อเนี่ยวันนั้นลูกค้าก็บอกมาทีละชื่อนี้แต่ผมมาจำไม่ได้อีกแล้วเพราะว่ามันแบบนานๆไม้นี่มันเป็นไม้ตัวโบราณแล้วนะ เนี่ย เป็น3ชั้นนะ แล้วบานเนี่ยงออย่างเงี้ยสวยสวยมากสวยมาก ต้นที่สองนะครับ ต้นที่สองไปดูโขดดูโขดอันนี้ก็เป็นรอยหน่อยนึงหายดีเรียบร้อยแล้วไม้จะหายดีเรียบร้อยอันนี้ยังไม่ได้ยกด้วยนะโอ้ข้างในดินมีเยอะข้างในดินมีเยอะนี่เอาทำให้มันตรงๆหน่อยดิดินมันซุดแล้วดินมันซุดแล้ว ข้างในดินมีเยอะนี่ตัวนี้ดอกสวยๆเลยนะครับต้นที่สองนะครับปึ๊บไป อะไรต่อ เลื่อนมาเลยต้นที่สามนี่ เมื่อเช้ารดน้ำเปียก นี่เป็นรดน้ำเช้ามืดนะครับนี่ต้นที่สาม นะครับเป็น แสงจันทร์นะครับแสงจันทร์ หรือใครเรียกก็เรียกอะไรนะคาราเมลเหรอแต่ผมเรียกแสงจันทร์เพราะมันเหมือนแสงจันทร์ มันไม่ใช่ขนมหวานครับมันคือดอกไม้นี่ แสงจันทร์นะครับเนี่ย เก็บสี่สวยมากสวยมากต้นที่สามนะครับต้นที่สาม แสงจันทร์ สวยๆเลย ใครจะรับก็ต้นละ400นะครับขอค่าส่ง60นะครับ3ต้นพันขอค่าส่ง100เดียว ลดไปเลย50บาทขี้เกียจมานั่งแบบ50บาทลดได้ไหมอะไรเงี้ยโอ้ยไม่อยากตอบคำถามอะไรพวกนี้ทุกคลิปอ่ะไอ้ทุกข้อความอ่ะ3ต้นพันขอค่าส่ง100เดียว ต้นเดียว400ขอค่าส่ง60ง่ายๆเลยผมตัดเลย50บาท60บาทเดี๋ยวผมออกเอง ถ้ามันมาต้องมาขอต่ออะไรก็ไม่ต่อละ ต้นที่สี่นี่ดูดอกฝั่งหนึ่งเป็นสีนี้นี่คือดอกเดียวกันแหละแต่ฝั่งหนึ่งจะอมส้มนี่ ครับเพราะฉะนั้นเลิกมาถามกันได้แล้วนะครับว่าชื่อนี้เป็นยังไงมันแท้ สายพันธุ์แท้มันจะเป็นยังไงแบบไหนนี่ลักษณะแบบนี้เนี่ยต้นของหนูเป็นออกสีชมพูมันจะแท้ไหม ไม่ต้องถามแล้วนะครับคือไม้สีมันมีรายละเอียดของมันเยอะแยะไปหมดนะครับ เนี่ย อันนี้คืออะไร อ๋ออันนี้คือ พลอยชมพูนะอันนี้คือพลอยชมพูไม่ใช่บัวชมพูนะพลอยชมพูนี่ ก็ยังมีโทนเพี้ยมันยังมีโทนสีออกส้มๆอย่างนี้มาเลย นี่นี่ต้นเดียวกันเลยกิ่งเดียวกันด้วยนี่นะครับนี่ นะครับต้นที่สี่นะครับก็ต้นละ400ครับขอค่าส่งก็60บาทนะครับ3ต้นพันขอค่าส่งก็100บาทนะครับนี่ ไม้ กิ่งตั้งเลยนะครับ ใช้ได้ต้นที่สี่ ต้นที่ห้าเป็นลูกไม้ดอกสีชมพูนี่ ต้นที่ห้า วันนี้ต้นมันสูงใหญ่หรือว่าผมเอา <laughs> กระถาง ครึ่งปี๊บ มาโชว์ต้นไม้ก็ไม่รู้นะมันก็คือมองแล้วมันแบบอ่ะผมเลื่อนอ่ะหมุนดันขึ้นไปอีกให้มันสูงหน่อยมันจะได้เห็นเอาไม้กิ่งมันยาวอ่ะเนี่ย เป็นสีชมพูลูกไม้ตัวนี้นะครับเนี่ยตัวต้นใหญ่ก็อยู่ที่เฮียพสันนี่ต้นที่ห้า ต้นที่ห้านะครับสวยมากสวยมาก กิ่งก้านยาวสวยนี่ใครยาวไปเสียบต่อนี่ไม้รอบนี้นี่ใครยาวไปเสียบต่อไปทำต่อไปได้เลยนะ ต้นที่ห้า ต้นที่หก ปึ๊บ ต้นที่หก เป็นแสงจันทร์นะครับต้นที่หกเป็นแสงจันทร์ ใครชอบแสงทักทายมานี่ต้นที่หกแสงจันทร์นะครับ สวยมากสวยมากต้นที่หกนะครับ กิ่งก้านดีทรงดีขดดี นะครับใครไม่ทันในคลิปเนี่ย ใครไม่ทันในคลิปเนี่ยสั่งต้นไหนไม่ทันอะไรไม่ทันเนี่ยมันมีอีกนะเดี๋ยวผมจะทยอยลงอีกโอ้ยมี ไม้ไซส์11 นิ้วนี่มี300-400-500 ต้นอ่ะแล้วก็ไม้ไซส์6 นิ้วนี่มีเป็นพันต้นอ่ะยังไม่รวมไม้กระถางจานนะ กระถางจานนี่เดี๋ยว รอติดดอกดีเรียบร้อยผมค่อยขึ้นขายนี่ ต้นที่6นะต้นที่6นะครับแสงจันทร์ ต้นที่7มาต้นที่7มีต้นเดียว เหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชัน2ครับเวอร์ชัน2จะเป็นอย่างนี้จะนวลๆอย่างนี้นี่เหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชัน2ครับ เสียบเดียวนะต้นนี้เสียบเดียวผมเสียบไม้เสียบเดียวแล้วก็ตรงนี้เป็นรอย หายดีแล้วนะครับนี่ เป็นรอยหายดีเรียบร้อยนะครับเหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชัน2นะครับดูดอก นี่ ดอกมันจะดอกไม่ใหญ่2ชั้นนะครับกลวยดอกสั้นนะครับดอกบานหมดดอกบางนะครับก็จะออกได้เยอะอย่างนี้แล้วก็บานทนนะครับนี่ ถ้าไม่เยอะมากนี่กิ่งจะดอกจะชูขึ้นสวยนะครับต้นที่7นะครับ ต้นที่7เป็นเหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชัน2นะครับสวยมากสวยมาก นี่ใครชอบก็ทักทายมานะครับ ไม่รับออเดอร์ทางโทรศัพท์หรืออะไรทั้งนั้นนะครับทางแบบช่องข้อความที่อยู่ใน YouTube ช่องคอมเมนต์ที่อยู่ในแชทใน Facebook อะไรไม่รับนะครับก็คือใครที่จะสั่งต้นไม้เนี่ยสั่งเข้ามาทางไลน์เลยนะครับทางไลน์ ID ไลน์ผมก็ 0660070575 นะครับดูตรงข้างบน YouTube ที่ผมเขียนหัวข้อไว้อะครับนั่นแหละครับนั่นคือ ID ไลน์ผมนะครับ ทักมาเสร็จทัก พอ add เป็นเพื่อนในไลน์นะครับก็ทักส่งตัวการ์ตูนมาแล้วจะสั่งอะไรก็สั่งเลยครับ คือไม่โทรนะไม่ต้องโทรเลยเพราะว่าโทรแล้วผมไม่รู้ใครเป็นใครอ่ะแล้วก็ไม่เห็นหน้าค่าตากันแล้วก็สั่งปากเปล่าอ่ะผมต้องการที่เป็นลายลักษณ์อักษรคือพิมพ์มาบอกเลยหรือไม่ก็ฝากข้อความเสียงเข้ามาใน YouTube เอ้ย ใน LINE หรือในแชทนะครับ มันจะสะดวกกว่าแล้วเราก็จะได้คุยกันรู้เรื่องกว่าไม่ใช่แบบโทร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 แล้วก็ จำไม่ได้ผมเคยเจอปัญหาแบบว่าพอโทรกลับไปถามอีกทีเขาบอกว่า ไม่ได้สั่งนะเขาจำไม่ได้แล้วเขาสั่งอะไรไป ผมก็เลยตัดปัญหาเลยครับต่อไปนี้ก็คือไม่รับออเดอร์ทางโทรศัพท์นะครับก็จะรับทางไลน์ แชทมาในไลน์ฝากข้อความมาเลยครับหรือว่าฝากข้อความเสียงอะไรในไลน์ใน Facebook ในอะไรทางขายดี .com ก็ช่องแชทเลยครับไม่โทรนะครับเพราะว่า มันเกิดปัญหา 2-3 ครั้งแล้วอ่ะผมก็ไม่เข็ดนะพอถึงเวลาก็ส่งไปก็จะโอนตังอะไรก็จำไม่ได้แม่ยกเลิกอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายไปหมดคือผมไม่มีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรมายันเขาอ่ะยันเพราะฉะนั้นก็คือขอเป็นข้อความนะครับขอเป็นอะไรจะได้แบบถึงเวลามันจะมาบอกผมว่าจำไม่ได้หรือว่าผมจะมานั่งอ้างแบบว่าไม่รู้อย่างเงี้ยอย่าง ขอให้โอนตังเขาบอกว่าเขาโอนตังไปแล้วนะ อ้าวสลิปก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีทุกอย่างก็ไม่มีจะมาหาว่าผมขี้โกงก็คือเขาบอกเขาโอนตังไปแล้วให้หาสลิปให้อะไรก็ไม่ได้ก็ทุกวันนี้ก็เงียบไปนะครับผมก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าโทรศัพท์ผมมันไม่ได้ขึ้นข้อความมานะครับต้นที่7นะครับ ต้นที่8นี่ อันนี้ตัวดอกหอมเดี๋ยวจะไปเร็วหน่อยนะเดี๋ยวเวลามันหมดเพราะว่าตรงเนี้ยนี่ต้นที่8ตัวดอกหอมนะครับ คือตรงเนี้ยมันไม่มี Wi-Fi นะครับมันเป็นข้อมูลมือถือเพราะฉะนั้นมันจะช้ามากมันจะโหลดช้ามากโหลดทีประมาณ40นาทีถึง50นาทีถ้าคลิปยาวๆ ต้นที่8ต้นที่8เป็นตัวดอกหอมนะครับ ต้นที่9นี่ ตัวนี้ เป็นสีชมพูตัวนี้นะครับ ต้นที่9โคตรสวยๆเลยนะครับถ้าใครดูไม่ทันอะไรก็กด stop ครับต้นที่9ต้นที่9นะ กด stop แล้วก็ถอยหลังกลับไปดูใหม่กด stop แล้วก็แหวกมันดูเลยครับจะได้เห็นทุกซอกทุกมุมไม่ถ่ายรูปนะครับเพราะว่าถ่ายรูปมันเห็นด้านเดียวนะครับถ่ายรูปผม ทุกคนอ่ะที่มันถ่ายรูปโชว์ของมันก็เอาข้างที่ดีที่สุดให้ลูกค้าเห็นไอ้ข้างที่ไม่ดีมันไม่ให้ดูหรอกนี่ นะครับต้นที่เท่าไหร่ต้นที่8ใช่ไหม มีกิ่งเสียกิ่งหนึ่งนะแล้วก็ตรงนี้มีรอยไหม้นะครับต้นที่8นี่ตรงนี้มีรอยไหม้หน่อยนึง นะครับแล้วก็กิ่งนี้มันเป็นกิ่งที่เสียนะครับผมเด็ดออกไปแล้วนะครับเนี่ยมันจะเห็นหมด นะครับมันจะอำกันไม่ได้อันนี้ต้นที่9ขอโทษครับต้นที่9ต้นที่9นะครับนี่เป็นสีชมพูนะครับ ต้นที่10เป็นม่วงดำอันนี้จะเล็กหน่อย เพิ่งเสียบติดดอกแรกเลย โอ้ยหิวข้าวต้นที่10นะครับเพิ่งเสียบติดเลยสดๆเลยนี่เป็นไม้เปิดซิงเลยต้นที่10จะเสียบเยอะ2 4 6กิ่ง ม่วงดำนะครับม่วงดำม่วงดำหรือม่วงไต้หวันต้นที่10นี่ก็ยังไม่เบ่งเต็มที่นะครับเพิ่งเสียบติดเพิ่งอะไรเพิ่งได้ละเพิ่งดอกแรกนี่ดอกเปิดซิงนะครับกิ่งยังไม่ยาวเลยต้นที่10 ต้นที่11เป็นตัวนี้ นี่ ดอกตัวนี้สวยสวย ใช้ได้เลยเป็นลูกไม้เก่าๆนี่ต้นที่11ต้นที่11นะครับ ก็ต้นเดียวก็400ขอค่าส่งต้นละ60ครับ3ต้นพันขอค่าส่ง100บาทนะครับใครมารับที่สวนก็มีแถมนะครับใครมารับที่สวนก็มีแถมเลยนะครับมารับที่สวนก็มาเลือกมาลื้อกันเลย ต้นที่11นะครับ ต้นที่12แสงจันทร์ไปเร็วๆเลย นี่ เพราะว่า <laughs> เวลามันมีน้อยแล้วก็ผมโหลดคลิปลง YouTube ตรงนี้ก็คือโหลดเป็นข้อมูลมือถือมันจะช้า นะครับต้นที่12นะครับไม่เหมือนกับเดี๋ยววันพุธก็พนักงานของ 3BB เขามาติดตั้ง Wi-Fi ให้ที่สวนละนะครับก็จัดการเรียบร้อยแล้วครับต้นที่12นะครับเนี่ย ต้นที่12แสงจันทร์นะครับ ต้นที่13เนี่ยต้นที่13นี่บ้าพลังหน่อย เป็นตอญี่ปุ่นตัดสั้นนะครับเป็นแดงอุดมทรัพย์ เป็นแดงอุดมทรัพย์อันนึงนะครับเป็นโกลเด้นเยียอันนึงแล้วเป็นสีของตอนี่ใครไม่ชอบสีของตอก็เด็ดก็ตัดทิ้งเลยนะครับนี่ ใครไม่ชอบสีของตอเนี่ยนี่คือสีของตอนะครับเนี่ยที่มันย้วยๆเนี่ย ใครไม่ชอบก็ตัดทิ้งนะครับหรือว่าใครชอบเก็บไว้ก็เท่ากับมี3สีเลยนะครับเป็น แดงอุดมทรัพย์เป็นโกลเด้นเยียแล้วก็มีสีของตอสีของตอรอบนี้น่าจะเป็นสีชมพูเข้มๆเนาะ ไม่สีชมพูเข้มๆก็แดง นี่ เป็นโกลเด้นเยียนะครับต้นที่13 lucky number ด้วย นี่ อลังการกว่าเพื่อนเลย <laughs> สวยๆต้นที่13ต้นที่14แสงจันทร์นะครับต้นที่14ก็จะไปเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวต้องโหลดคลิปนานนะครับต้นที่14เป็นแสงจันทร์นะครับนี่ สวยมากสวยมากนะครับต้นที่14กิ่งก้านดีทรงดีครับเสียบ2 4 5เสียบ5กิ่งนะครับสวย นะครับดินก็แฉะๆหน่อยเพราะเพิ่งรดน้ำตอนไม่ใช่เพิ่งรดหรอกก็รดตั้งแต่ 5:30 แล้ว นะครับต้นที่14แสงจันทร์ ต้นที่15เป็นลูกไม้ตัวนี้ คล้ายๆโพไซดอนนะครับแต่มี2ชั้น เอากิ่งสูงเกินอีกเสียบ5นะนี่คล้ายๆโพไซดอนแต่มี2ชั้นนะอันนี้เป็น2ชั้นนะ อีกชั้นหนึ่งชั้นนอกยังไม่บานนะครับเนี่ยต้นที่15ครับผมก็จะมีลูกไม้อย่างเงี้ยมานำเสนอลูกค้าบ่อยๆเพราะว่า ไม้ตลาดมันก็มีเยอะแต่เรานำเสนอต้นไม้ที่มันเป็นแบรนด์ของเรามั่งเงี้ยไม่มีชื่อหรอกลูกค้าอยากเอาไปตั้งอยากเอาไปเสียบเป็นของตัวเองก็ลองดู นะครับก็ตั้งชื่อเพราะๆแล้วกันอย่าไปตั้งชื่อเป็นขนมเป็นอะไรเลยตั้งชื่อให้มันแบบดูวิสมาหลาหน่อย ชื่อฝรั่งก็อย่าตั้งเลยครับ <laughs> ชื่อไทยเนี่ยแหละแล้วดูดีๆหน่อยดูแบบโอ้ชื่นใจอ่ะเพราะชวนชมเป็นไม้ที่เป็นไม้มงคลนะครับชวนชมเป็นไม้มงคลปลูกเพื่อเพิ่มเติมเสริมบารมีของเรานะครับเพื่อให้หน้าบ้านสวยงามนะครับให้ใครไปใครมาก็จะได้ชื่นชมนะครับ ต้นที่14นะครับ ไม่ใช่ต้นที่15แหม อันนี้ดีกว่าชมพูตัวใหม่ต้นที่16ชมพูตัวใหม่ นี่ต้นที่16นะครับเป็นชมพูตัวใหม่สวยมาก สวยมากสวยมาก ต้นที่16นะครับนี่ คล้ายๆ triple นะแต่ดอกมันจะใหญ่มาก คล้ายๆ triple แต่ดอกมันจะใหญ่มากต้นที่16นะครับ ตัวเต็มกระถางแล้วนะครับนี่ เสียบซีนะครับนี่กิ่งก้านทรงดีสวยๆเลยต้นที่16นะครับ ไป ต้นที่17มา แสงจันทร์ต้นดีกว่า มาแสงจันทร์ต้นที่17โอ้ย ร้อนต้นที่17นะครับแสงจันทร์ สวยสวยมาก กิ่งก้านดีทรงดีโขดดีครับนี่ต้นที่17เป็นแสงจันทร์นะครับ สวยมากสวยมากต้นที่17ต้นที่18เป็นขาวตัวนี้ขาวอมชมพูตัวนี้ นะครับ บางคนเรียกน้ำหวาน นี่สวยมากต้นที่18เพิ่งติดดอกแรกนะครับต้นเพิ่งติดดอกแรกนะครับต้นที่18ดอกแรกเลยเสียบเดียวนี่ไม้เสียบเดียวมันจะได้ความเยอะอย่างนี้แหละใครชอบเยอะๆเสียบเดียวนี่น้ำเลี้ยงมันจะขึ้นปื๊ดอันนี้อันเดียวเลยไม่ต้องแบ่งใครมันก็เลยแบบอย่างนี้เลย ได้เยอะได้เยอะได้ความเยอะความหนาความหนักแน่น ต้นที่18นะครับนี่ มันจะได้ความเยอะนี่มันเสียบติดเนี่ย19ม่วงดำอันนี้ก็เล็กหน่อยอันนี้ก็เพิ่งเสียบติดนี่ดอกแรกเนี่ย แต่เสียบเยอะ1 2 3 4 5นะครับ19เสียบเยอะอันนี้เสียบหลายกิ่งเสียบ5กิ่งนะครับ นี่ ม่วงดำนะครับ เพิ่งมาเลยดอกแรกเปิดซิงเลยไม้ตรงนี้ก็คือดอกแรกทั้งนั้นแหละเอาพูดกันตรงๆดอกแรกเลยนะครับกิ่งจะสั้นกิ่งจะยาวโขดจะเบ่งมากเบ่งน้อยก็ว่ากันอีกทีนึงนะครับเพราะไม้เพิ่งเสียบได้6 เดือน7 เดือนนี่ออกขายแล้วนะครับนี่9ใช่ไหม ต้นที่20อ่ะ แสงทองจะหมดแล้วแสงทองนี่จะไม่มีละ หญ้าเต็มเลย กิ่งหมดแล้วนะครับต้นที่20เป็นแสงทองนะครับ กิ่งหมดแล้วเหลืออีกไม่ถึง10ต้นแล้วมั้งหมดละ นะครับก็แล้วก็ไม่มีกิ่งแล้วด้วยก็คือมีแค่นี้แหละนะครับต้นที่20แสงทองนะครับ มีแค่นี้แหละเดี๋ยวมันก็จะฟุกติดดอกก็ค่อยเอามาขายอีกทีแล้วกันมันก็จะหมดแล้วมีไม่ถึง10ต้นแล้วหมดแล้ว ครับมันทั้งหมดมันเสียบมันทำมา100นึงอ่ะไม่ถึง100ดิ80นี่แสงทองนะครับ21เสียบ5นะครับนี่ แดงอุดมทรัพย์ราชินีแห่งไม้สีไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลาครับนี่ไม่ต้องคิดมากเลยครับว่าสวยจริงไหม สวยจริงไม่จริงไงเนี่ยบานเป็นอาทิตย์เนี่ยต้นนี้มีรอยหน่อยนึงนะครับตรงนี้นะครับนี่เป็นรอยหน่อยนึงนะครับ ต้นที่21นะครับแต่ใหญ่ ได้ความใหญ่ได้ความใหญ่อันนี้ใหญ่มาก ต้นที่21ได้ความใหญ่ สวยมากสวยมากกิ่งก้านทรงดีรากดีเสียบ1 2 3 4นะครับเสียบ4มีกิ่งของตอด้วยนะ ต้นที่24ต้นที่25เป็นแดงแดงดำแดงคำแดงดำแดงขอบดำนะครับที่เคยที่อยู่ในต้นใหญ่อะอยู่ต้นใหญ่นู่นอ่ะ20เท่าไหร่21 22อ่ะต้นที่22หมุนเองจำไม่ได้นี่ต้นที่22นะครับนี่เป็นแดงขอบดำตัวนี้ ดอกแรกเลยนี่ ที่ดอกใหญ่ๆขอบดำที่อยู่ในต้นใหญ่อะครับนี่ ก็เอาลงมาไซส์11เหมือนกันไซส์6นิ้วรู้สึกจะมีไม่เยอะนะครับเพราะว่ามันได้มานิดเดียว ครับต้นที่22นะครับ ต้นที่23เป็นแสงจันทร์ นะครับต้นที่23เป็นแสงจันทร์โอ้แสงจันทร์นี่รอบนี้นี่มาเยอะ ตามหากันลูกค้าตามหากันนี่มีเยอะเลยแล้วก็สวยด้วยแสงจันทร์เป็นไม้ที่สวยด้วย กลางวันจะเข้มๆหน่อยแต่กลางคืนนี่จะเรืองแสงมากเลยนะครับถ้าใครเห็น ใครมีแสงจันทร์ตอนกลางคืนไปมองนี่จะเรืองแสงมากเลยสว่าง เหมือนสว่างเหมือนดวงจันทร์เลยผมเลยตั้งชื่อแสงจันทร์อันนี้ผมตั้งชื่อเองเลยนะแล้วก็เจ้าของสวน คุณน้าเขาก็บอกเพราะดีใช้ชื่อนี้ก็ได้แต่บางที่เขาก็เรียกคาราเมลแต่ผมเรียกแสงจันทร์เพราะมันแสงจันทร์จริงๆนะครับนี่ ครับต้นที่23นะครับ ต้นที่24เป็นแดงอุดมทรัพย์เสียบ2กิ่งก้านดีทรงดีพุ่มดีนี่ ใหญ่ๆอย่างนี้โอ้โหอันนี้นี่เอาไปถ่ายไม้ทุกต้นนี่แทบจะถ่ายกระถางได้เกือบทุกต้นแล้ว นะครับต้นที่24นะครับไม้แทบจะถ่ายกระถางได้เกือบทุกต้นแล้วครับต้น24นะครับ แดงอุดมทรัพย์เอ้ยไม่ใช่ อันนี้เป็นแดงอุดมทรัพย์ข้างหนึ่งเป็นแดงสุขใจข้างหนึ่งแหม ผมก็เอ้ย พอดูใบมันเนี่ยครับแดงอุดมทรัพย์นี่กับแดงสุขใจนี่เดี๋ยวจะให้ดูใบนะ เหมือนกันเลยไหมอุดมทรัพย์จะเรียวกว่าหน่อยแดงสุขใจจะป้านกว่า ดูแทบไม่ออกเลยเห็นไหมต้องเห็นดอกนะครับนี่แดงอันนี้คือแดงสุขใจที่ชี้นี่แดงสุขใจ ข้างนี้เป็นแดงอุดมทรัพย์เนี่ย ด้านนี้เป็นสีของตอเท่ากับต้นนี้จะมี3สไตล์สีของตอสีแดงอยู่แล้วแหละนะครับก็2ชั้นชั้นเดียวแล้วก็มีสีแดงชั้นเดียวนะครับนี่ ต้นที่24นะครับ ปิดฟอด้วยพลอยประกายนานๆมาทีนี่พลอยประกายต้นที่25อันนี้นี่ไม้หลง ไม้หลงคือไม่มีแล้วนะครับนี่พลอยประกาย ไม้ต้นนี้ไม้ดอกสีนี้ก็โอ้ยจะ10 ปีแล้วมั้งพลอยประกายตัวนี้ นะ ต้นที่25นะครับ อ่ะ25ต้น มี25ต้น 25 ต้นนะครับมีทั้งหมด25 ต้นที่ลงตอนนี้นะครับลงตะเกียบนะครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวโหลดเรียบร้อยก็จะไปลงไซส์7ต้น500อีกนะครับก็25 ต้นก็ขายต้นละ400ครับขอค่าส่งต้นละ60นะครับ3ต้นพันขอค่าส่ง100 บาทนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมานะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นไม้6นิ้วล้วนๆเลยเดี๋ยวจะไปคัดมา ไม้6นิ้วขาย ง่ายๆเลยขาย7ต้น500ใครมารับที่สวนแถมต้นหนึ่ง นะครับ แล้วก็ใครมารับที่สวนไซส์16ต้นพันก็ใครมารับที่สวนก็แถม2ต้นง่ายๆ ไซส์11นิ้วเหมือนกัน ใครมารับที่สวนแถมต้นหนึ่งนะครับแถมกันเห็นๆเลยเนี่ยมารับเถอะ ก็เอารถมาใส่แล้วกันผมไม่ห่อไม่อะไรนะเพราะว่าห่อแล้วมันทำให้ดอกเสียก็ใส่รถไป นะครับก็ถ้าเป็นปิกอัพไม่มีหลังคาก็เอาวางชิดๆฝั่งอะไรฝั่งหัวเก๋งหน่อยครับก็ไม่ต้องขับเร็วซิ่งมาก ถ้าเป็นรถเก๋งอะไรก็วางในรถในอะไรไปนะครับเพราะว่าไม่ได้ห่อไม่ได้อะไรเพราะว่าไม่ได้เอาอุปกรณ์อะไรมาเท่าไหร่ ก็จะขายส่งส่วนใหญ่เนี่ยขึ้นรถไปเลยนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมานี่ใครจะซื้อไปขายเนี่ย ซื้อ กี่ต้นอ่ะ60ต้นเนี่ยขายเลย60ต้น 3,000 นะครับมาเลยมาเลือกเอา นะครับมาเลือกเอาเลยนะครับ20ต้นพัน20ต้นพันเนี่ย60ต้น 3,000 นี่ใครซื้อไปขายนี่มาคัดเลย60ต้น 3,000 เดี๋ยวผมจะคัดให้นะครับคัดให้ ก็ต้องมีเล็กมีใหญ่ปนไปเพราะว่าเอาใหญ่อย่างเดียวไปเดี๋ยวเหลือเล็กผมจะขายใครได้ นะครับก็ใครจะเอาไซส์60ต้น 3,000 ซื้อไปขายก็บอกผมเดี๋ยวผมจะคัดให้ผมก็จะคัดปนเล็กปนใหญ่แต่ส่วนใหญ่จะเอาไปคือมีติดดอกบ้างตูมบ้างเพิ่งแทงดอกบ้าง เพราะว่าจะได้แบ่งปันกันไปนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์และจริงใจต่อกันการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับแล้วก็ความกตัญญูรู้คุณคนนั้นจะทำให้คุณเจริญ ถึงลำบากก็ลำบากไม่นานก็พระเจ้าจะดูแลคุณครับพระเจ้าจะช่วยเหลือคุณแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือคุณแล้วก็ธรรมชาติก็จะช่วยเหลือคุณ ไม่ใช่ความกตัญญูต่อบิดามารดาเท่านั้นนะครับความกตัญญูต่อคนที่เขาช่วยเหลือคุณในยามที่คุณลำบากคนที่ยื่นให้คุณในวันที่คุณขาด นะครับคนที่คอยดูแลคุณให้ความห่วงใยคุณคนที่คอยแบบ ปกป้องคุ้มครองครอบครัวคุณน่ะ คนพวกเนี้ยไม่ได้เป็นบุปการีไม่ได้เป็นอะไรหรอกบางทีไม่ได้เพื่อนไม่ใช่ญาติด้วยนะครับเป็นคนรู้จักเป็นคนอะไรคนอย่างนี้ก็เราก็ต้อง สำนึกบุญคุณคนนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้ เหมือนถ้าตามหลักศาสนาผมก็คือพระเจ้าจะให้บททดสอบมาในการทำถ้าทำบททดสอบนี้ไม่ผ่านพระเจ้าก็จะไม่ ให้เจอกับสิ่งต่างๆที่มันเป็นเรื่องที่ดีก็ทำอะไรก็ได้นั่นน่ะเหมือนเราเนี่ยแต่งตัวอย่างเงี้ยส่องกระจกกระจกก็จะสะท้อนสิ่งเหล่านี้ออกมาให้เราเห็น ไม่มีใครหรอกครับที่แต่งตัว แบบนี้แล้วไปส่องกระจกจะเป็นอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่ครับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอันนี้เป็นสัจธรรมที่ นิรันดร์น่ะ ความว่าสัจธรรมก็คือมันใช้อยู่บนโลกนี้มันเป็นหมื่นๆปีแล้วเพราะฉะนั้นมนุษย์อายุไม่ถึง100 ปีเพราะฉะนั้นอย่าไปฝืนสัจธรรมอย่าไปมองว่าสิ่งที่ผมพูดว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วไม่มีไม่ใช่ครับอันนั้นคุณโกหกตัวเองสิ่งที่ดีที่สุดก็คือคุณทำดีไว้เถอะแล้วคุณจะได้ดีคุณสำนึกบุญคุณคนเขาไว้เถอะแล้วคุณจะมีคนดูแลคุณ คุณซื่อสัตย์และจริงใจไว้เถอะแล้วชีวิตคุณจะไม่ลำบากถึงตกระกำลำบากก็จะไม่หนักไม่หนาเพราะว่าทุกอย่างจะคอยปกป้องคุ้มครองคุณ เพราะว่าสายตาเราเนี่ยเห็นแค่ส่วนเดียวบนโลกนี้นะครับอีก9ส่วนไม่มีใครเห็นเพราะนั้นก็ สิ่งที่เรามองไม่เห็นมีเยอะกว่าสิ่งที่เรามองเห็นนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ให้คิดเป็นแนวคิดนะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ